สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะคะ เราจะเห็นว่าดัชนีเนี่ยทรงตัวบน อี เอ็ม เอ ระยะสั้น แล้วก็เครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี ในกราฟ หกสิบ นาทีให้สัญญาณซื้อได้อย่างต่อเนื่อง แนวโน้มเนี่ยยังอยู่ในกรอบขาขึ้นนะคะ แต่ว่าระยะสั้นเนี่ย upside ค่อนข้างจำกัดเนื่องจากเกิดภาวะ Overbought ใน Modified Stochastic แล้วก็มี Divergence ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังแนะนำรอรับเมื่ออ่อนตัวนะคะ จุดรับจะอยู่ที่ หนึ่งห้าแปดศูนย์ กับ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ นะคะ ส่วนแนวต้านเนี่ยก็คือ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ กับ หนึ่งพันหกร้อย Stock View จะเป็น TMB นะคะ TMB ก็มีการ break แนวต้านบริเวณ สองบาทสามสิบสอง ขึ้นมาด้วยแท่งเทียนที่เป็น bullish นะคะ volume หนาแน่น เครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยอยู่เหนือเส้น Zero Line แล้วก็กลับมาให้สัญญาณซื้อได้แล้วนะคะ น้ำหนักวันนี้อยู่ในทางขึ้น รับที่ สองบาทสามสิบสอง ต้าน สองบาทสี่สิบ ถึง สองบาทสี่สิบสี่ cut loss ที่ สองบาทยี่สิบหก ค่ะ ตัว SYNEX นะคะ ตัวนี้เนี่ยเริ่มดีดตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่คงความเป็น bullish ด้วยการพักตัวไม่หลุดเส้น อี เอ็ม เอ ห้า วัน เครื่องมือ Stochastic นะคะ ให้สัญญาณซื้อเป็นวันแรก มีลุ้น New High ค่ะ รับที่ เก้าบาทสามสิบ ต้าน สิบ บาทกับ สิบบาทสี่สิบ cut loss เก้าบาทสิบห้า สตางค์ ตัวสุดท้ายจะเป็น HANA นะคะ ตัวนี้เนี่ยแท่งเทียนยกตัวขึ้นต่อเนื่องจากวันก่อนหน้า แล้วก็ Modified Stochastic ปรับปรับค่าเพิ่มขึ้นได้แล้วนะคะ ก็น่าจะได้เวลาเดินหน้าอีกครั้งหนึ่ง รับที่ สี่สิบ บาทนะคะ ต้าน สี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า ถ้าผ่านได้ก็ไป สี่สิบสองบาทเจ็ดสิบห้า นะคะ cut loss ที่ สามสิบเก้า บาทสลึงค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ